สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะฮะสวัสดีพี่ๆยามเย็นด้วยนะครับ วันนี้ครับเรามีจับมาแบ่งปันนะพี่นะขออภัยที่มาดึกนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับมารับชมพร้อมๆกันนะครับพี่ๆนะฮะกับจับมาแบ่งปันนะฮะเดี๋ยววันนี้มารับชมนะพี่นะ มีรายการอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับจับราคาแบ่งปันนะครับนะฮะได้มาเท่าไหนก็จะมีมาเปิดประมาณเท่านี้นะพี่ชายนะครับ จะมีมาไม่เยอะนะ เดี๋ยวมาลองรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยนะครับ รายการแรกนะครับ เปิดออกมานี่ครับ รายการแรกนะฮะจะเป็นรุ่นรวยปลดหนี้นะครับของลุงปู่จือนะครับ เลข code number หมายเลข 62นะครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับนะได้มาเพียงแค่องค์เดียวนะครับ องค์นี้เป็นสามกษัตริย์ด้วยนะ ปกติน่าจะอยู่300-400นะพี่นะ องค์นี้นะครับได้มานะจับให้พี่ๆแบ่งปันนะครับ องค์นี้ขอที่ 220 บาทเท่านั้นพี่รายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับมาเป็นเสมาของหลวงปู่บุญมานะครับ รายการนี้นะครับนะสวยๆพี่เลข code number 272ฮะรายการนี้ลงยานไม่มีกล่องนะพี่นะลานงานนี้จะเป็นเลี่ยมมาให้เลยนะฮะน่าจะกันน้ำหรือเปล่าพี่นะ รายการนี้นะขอที่250 บาทเท่านั้นพี่ชายรายการนี้ขอ250 บาทเท่านั้นครับนะรายการที่2นะครับนะจะได้สวยบูชากันเลยพี่นะการันตีพระแท้แน่นอนฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่3ฮะรายการที่3นะฮะมาเป็นเนื้ออัปปาก้าตอก9รอบนะครับเลข code number 192ครับเลข code number 192นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะพี่นะเป็นเสมาเสือคาบดาบ2ด้วยพี่ชายนะครับรายการนี้เปิดแบ่งปันพี่ๆนี่ฮะเพียงแค่180 บาทนะครับ180 บาทผมจัดส่งให้เลยฮะรายการที่3นะครับต่อมารายการที่4ครับพี่นี่รายการที่4ที่สวยเลยรายการนี้นะเป็นที่ระลึกฉลองนะฮะอายุครบ9รอบนะครับเลข code number 107ครับรายการนี้ลงยาแดงด้วยพี่ชายนี่ครับนี่นะฮะของหลวงปู่บุญมีนะครับหลวงปู่บุญมีนะพี่ชายนะรายการนี้เลี่ยมพร้อมแล้วนะขอที่180 บาทพอนะ180 บาทผมจบให้เลยครับพี่ชายสวยๆเลยนะครับนะหลวงปู่บุญมีนะครับรายการนี้ไม่มีกล่องนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่5รายการที่5นี่ครับจะเป็นเหรียญเหนือดวงของหลวงปู่บุญมานะครับเหรียญเหนือดวงปู่บุญมารายการนี้มีกล่องครบเลยพี่ชายนะฮะนี่เหรียญปู่บุญมานะฮะเป็นเนื้อทองแดงสอดไส้นะครับเป็นเหมือนเหรียญ10นะพี่นะเป็นการนำทำนะฮะยากนะพี่นะเลขคนเบอร์75 175หรือเปล่านะครับนี่สอดไส้ด้วยพี่ชายเลี่ยมกรอบพลายเงินนี่เลี่ยมกรอบพลายเงินสวยๆเลยพี่ชายเนี่ยรุ่นเจริญพรเหนือดวงครับรายการนี้น้องแบ่งปันพี่ๆเนี่ยฮะเพียงแค่220 บาทพอ220 บาทพอพี่ชายฮะงานสอดไส้นะครับรายการที่5นะครับเอาไปครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับมาลุยกันต่อนะครับกับเหรียญ ชนะจนนะครับเหรียญชนะจนนะรายการนี้นะครับรายการที่6นะครับเป็นเหรียญชนะจนนะครับเป็นเนื้อ2กษัตริย์นะครับเลข code number หมายเลข34นะ black rhodium นะฮะลายทองนะครับ2กษัตริย์นะครับลงยาฟ้าสวยๆรายการนี้เปิดปันอยู่ที่180 บาทพอ180 บาทพอฮะรายการที่6นะครับ ต่อมารายการที่7ครับรายการที่7นะครับรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะเนื้อทองแดงผิวออกมะขามเนื้อตะปูนี่ฮะตอนี่ฮะเนื้อตะปูสังขละวานอนเลข code number หมายเลข40นะฮะตอกชนะจนพี่หน้ากาก paint เสมือนจริงครับรายการนี้เนื้อตะปูสังขละวานอนนะครับองค์นี้นะผมขอที่200 บาทพอนะครับ200 บาทพอพี่ได้บูชาพระสวยวันนี้เลยนะรายการนี้200 บาทพอครับรายการที่7นะครับ ต่อมาฮะรายการที่8นะครับนะเป็นอีกหนึ่งองค์พี่รายการนี้เป็นเนื้อไทเทเนียมนะฮะรุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ paint ได้เนียนและเสมือนจริงที่สุดนะครับรายการนี้เป็นรายการที่8ครับพี่นะพี่ดูฮะดูการ paint ดูนะฮะงานนี้ เลข code number หมายเลข18รวมกันได้9ครับรายการนี้นะขอที่220 บาท220 บาทพร้อมกล่องเนี่ยฮะสวยๆเลยรายการที่8นะครับนี่ฮะโอ้โหงามๆเลยพี่ชายนะต่อมารายการที่9นะครับ รายการที่9นี่ครับนะเป็นเหรียญนี้พี่ชายนะครับเหรียญเจริญพรหันข้างนะฮะเจริญพรหันข้างนะครับเป็นห่มคุมรุ่นแรกนะพี่นะรายการนี้หน้ากากสามกษัตริย์ลงยาม่วงขอบขาวนะครับหน้ากากสามกษัตริย์ลงยาม่วงขอบขาวเป็นเนื้อชนวนผิวรุ้งเลข code number หมายเลข24ครับนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่200 บาทพอ200 บาทพอพี่ได้บูชาพระสวยๆกันเลยนะครับรายการที่9นี่นะฮะรายการที่9นะครับเดี๋ยวมาลุยกันต่อพี่นะรายการถัดไปนะครับรายการที่10นะครับ รายการที่10นะครับขอเป็นเหรียญมังกรคู่หลวงปู่ทองคำฮะรายการเลข code number 6267นะครับนี่ฮะหลวงปู่ทองคำนะพี่นะเนื้อสามกษัตริย์นะครับเนื้อสามกษัตริย์พี่รุ่นนี้นะเป็นพิมพ์เรียนนะฮะหลวงปู่หมุนนะองค์นี้ขอ150 บาทพอพี่ชายขอ150 บาทพอฮะรายการที่10นะฮะเอาไปบูชาได้เลยนะครับรายการนี้นะฮะสวยๆเลยรายการที่10นะครับ ต่อมาเป็นรายการที่11นะ ที่11ได้องค์นี้มากล่องนึงนะเป็นเหรียญ พระปิดตาที่ผมเคยเปิดเป็นมหาเศรษฐีหมื่นล้านนะของหลวงปู่จือนะครับนะปลดหนี้นะครับปลดหนี้มหาเศรษฐีหมื่นล้านเดี๋ยวผมขอแกะเลยนะครับได้มาองค์หนึ่งพี่วันนี้นะครับ รายการที่11ครับเปิดออกมาพี่ นะฮะ โอ้โหรายการนี้น่าจะเนื้อดำใบลานหรือเปล่าพี่ เนี่ยเนื้อดำใบลานนะฮะสวยๆเลย นะเหมือนเจิมแป้งวะพี่นะ น่าจะเจิมแป้งนะฮะ เลข code number อยู่ไหนพี่ โอ้โห จริงๆด้วยพี่น่าจะเจิมแป้งฮะ นี่ฮะเขียนว่าปฐมฤกษ์นะฮะ นี่ครับเห็นว่าปฐมฤกษ์นะฮะนี่ไม่ใช่ชื่อหายนะพี่นะชื่ออยู่อย่างนี้นะ นี่ฮะ ปฐมฤกษ์นะพี่นะ นี่ฮะเจิมแป้งนะพี่เนี่ย เจิมแป้งนะครับนะปฐมฤกษ์49พี่นะรายการนี้ขอ250 บาทนะพี่นี่เจิมแป้งพี่รายการปฐมฤกษ์ สุดเลยพี่ตรงนี้นี่ครับประมาณนี้นะพี่นะดูนะดูให้ชอบดูถูกใจพี่ชายนะครับเลขคนเบอร์49ขอ250พี่นะมายังไงพี่นะฮะหลงไว้พี่หลงไว้องค์หนึ่งเนี่ยได้รายการปฐมฤกษ์เฉยเลยพี่ นะองค์พิเศษเลยนะพี่นะเจิมแป้ง ชัดเจนพี่เจิมแป้งชัดเจนพี่ขอเก็บเข้ากล่องก่อนนะฮะเอาไป250 บาทพอพี่ชายนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายฮะมาลุยกันต่อนะครับมาลุยกันต่อ รายการนี้ฮะ มาลุยกันต่อรายการนี้ครับ เป็นเหรียญยืนนะครับของหลวงปู่บุญมานะครับตอนนี้นะได้มาเพียงแค่องค์เดียวนะพี่ผมหมดไปแล้วนะเลขคนเบอร์89ได้มาองค์เดียวนะผมขอที่180 บาทพอนะขอ180 บาทพอผมส่งให้เลย นะครับนะกับ EP เจ้าแบ่งปันนะครับนี้ได้มาองค์เดียวนะ180 บาทนะครับลงยาม่วงนะครับรายการที่12นะครับ ต่อมารายการที่13ครับที่13นะครับจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับนะนี่โดนอากาศนิดหนึ่งนะโดนอากาศหนึ่งเป็นเหรียญแจกในพิธีนะครับเป็นเหรียญแจกในพิธีนะนี่ฮะจะรุ่นรวยพันล้านนะครับนี่ฮะ เลขคนเบอร์149นะครับขอที่120 บาท ขอ120 บาทพอพี่ชายนะฮะรายการที่3นะครับ120 บาทพอฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่4ฮะ รายการที่4ครับมาฮะ ครู่นะครับนะรายการที่4สักครู่นะครับพี่ รายการที่4และก็เป็นพระศิวลีนะฮะเป็นซีนเดิมจากวัดนะได้มาองค์หนึ่งเหมือนกัน นี่ครับได้มาองค์หนึ่งเหมือนกันนะฮะรายการที่14เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะนะครับมีแค่องค์เดียวนะครับแกะซีลให้สดๆเลยเป็นพระศิวลีของหลวงปู่มหาศิลานะฮะ รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่เลขคนเบอร์37นะฮะเงินแบบนี้พี่โอ้โหธงชาติครับ รายการนี้เปิดมาเป็นธงชาติเฉยเลยพี่โอ้โหเนื้ออัลปาก้านะพี่นะเลขคนเบอร์37ครับเนื้ออัลปาก้าลงยาธงชาติครับโอ้โห สวยๆเลยพี่ชายรายการนี้ของปู่มานี่ครับขอ220 บาทพอพี่220 บาทพอพี่รายการที่14ฮะโอ้โหงามงาม งามงามไปเลยครับพี่ๆนะฮะงามงามไปเลยนะฮะ นะฮะแล้วก็รายการนี้ฮะรายการที่15นะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันนะของหลวงปู่บุญปู่ศิลานะครับเจ้าสัวเหนือดวง2แผ่นดินนะฮะมหาพิธีวัดพระธาตุพนม88เกจิคณาจารย์วันที่8เดือน8นะเมื่อปีที่แล้วนะฮะรายการนี้ครับไม่น่าเชื่อนะครับด้านหลงอยู่หลังอย่างละองค์หมดเลยนี่ครับได้มานี่ครับ มาฮะรายการที่15ขออนุญาตเปิดครับ โอ้โห รายการนี้ฮะเปิดออกมานะเนื้อจินดามณีเฉยเลยพี่รายการนี้เนื้อจินดามณีเฉยเลยพี่นี่ฮะชัดเจน ชัดเจนเนื้อจินดามณีฮะรายการนี้เลขคุณเบอร์363ครับ363พี่ชายรายการนี้เหมือนเดิมนะขอที่200บาทเหมือนเดิมนี่ครับรุ่นนี้พุทธาภิเษก88เกจิคณาจารย์นะฮะของหลวงปู่มหาศิลาเนี่ยฮะสองวาระยิ่งใหญ่พี่ชายนะครับนี่ฮะเสกที่วัดพระธาตุพนมและก็อุทยานนะฮะ นี่ฮะ88เกจินะครับด้านหลังนี่ก็คือลายมือหลวงปู่มหาศิลานะพี่นะเอาไปฮะ200บาทราคาเดิมพี่ชายนี่ครับพิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กนะ ต่อมาครับพี่ชายนะรายการต่อไปนะฮะจะเป็นเลขสวยหน่อยจะเป็นเลข99นะครับจะเป็นเลข99จับมาให้นะครับจัดมาให้พี่ๆอีกรอบหนึ่งฮะรายการนี้ฮะรายการที่16มาเป็นรุ่นทรงอิทธิฤทธิ์ครับ ในรายการที่16มารุ่นทรงอิทธิฤทธิ์ด้านหลังยังสวยพี่นะกระไหลทองต่อโค้ด99ฮะ นี่ฮะกระไหลทองต่อโค้ด99พี่ชายรายการนี้เอาไปเพียงแค่250บาทนะฮะ250บาทนะฮะเอาไปพี่ชายนะครับต่อมารายการที่7ครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมนะครับแบ็คโรเดียมลายทองเลขโค้ดเบอร์99นี่ฮะลงยาด้านหลังหน้ากากเงินพี่ หน้ากากชุบเงินพี่สวยๆเลยนะรายการนี้เอาไป250บาทเหมือนกันพี่250บาทจับคู่400พี่นะพิเศษให้เลยนะครับนั้นได้มา5องค์พี่นะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่18นะฮะรายการที่8รายการนี้พี่นะสวยๆเลยรายการนี้เป็นเนื้อนี่ฮะ สอนี่ฮะเลขโค้ดเบอร์99ครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะลุงฮะ สัตตะลุงลงยาพญาครุฑเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสวย99ต่อ8รอบด้านหน้าฮะหน้ากากซาตินฮะ หน้ากากครุฑซาตินฮะนี่ฮะหน้ากากเงินนะโอ้เมื่อกี้หน้ากากเงินแท้นะพี่เมื่อกี้นะเมื่อกี้หน้ากากเงินแท้นะพี่นะสักครู่นะดูให้ เมื่อกี้หน้ากากเงินแท้นะครับเนี่ยส่วนรายการนี้ นะฮะเงินโอ้ยหน้ากากเงินแท้ด้วยหน้ากากเงินแท้ปัดซาตินนะนี่ฮะเอาไป250นี่ นี่ฮะเงินแท้นะพี่นะยกคู่400ได้เลยพี่นะ นะฮะมีมา5องค์พี่เลขสวยนะครับต่อมารายการถัดไปครับรายการถัดไปนะฮะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมลงยาแดงน้ำเงินโบฮะ เลขโค้ดเบอร์99ฮะ250บาทเช่นเดียวกันพี่นะฮะรายการที่19 250บาทยกคู่400พี่ชายนะครับ ต่อมาฮะรายการที่20นะฮะรายการที่20รุ่นทรงอิทธิฤทธิ์นะฮะเป็นเนื้อกระไหลทองเลขโค้ดเบอร์หมายเลข9ตัวเดียวฮะเลข9ตัวเดียวพี่เอาไป250บาทเหมือนกันจับคู่400ได้เลยพี่ชายนะครับรายการที่20นะฮะ ต่อมารายการ21นะครับรายการ21นะขอเปิดพิมพ์สาริกาเนี่ยนี่เป็นพิมพ์เดียวสาริกาหลวงปู่ศิลาฮะรายการนี้เป็นหลวงปู่มาครับกระไหลทอง2กษัตริย์นะฮะเลขโค้ดเบอร์32ฮะเอาไป220เอาไป220บาทครับพี่ชายนะฮะรายการ21นะครับ ต่อมารายการ22ครับรายการนี้ก็เป็น3กษัตริย์เหมือนกันพี่ชายนะฮะลงยาแดงเหมือนกันเลขโค้ดเบอร์หมายเลข6กระดกซับฮะต่อโค้ดหัวเสือกอดหัวช้างฮะรายการนี้เอา220บาทนะฮะจับคู่ได้พี่350ผมปิดให้ชุดนี้350ผมปิดให้ชุดนี้ฮะรายการที่20หรือ21นะครับไอ้21 22นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแบ่งปันพี่ๆนะครับนะ22รายการลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนสามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็นะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ